สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออนมื้อนี้พาสุมจำมาเลาะแต่เช้าเลยค่ะเด้อ แต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้อ่า มาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้องพ่อแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเขาจะกรี๊ดดังๆพี่น้องแต่มันกรีดดังไปเนาะค่ะเนาะคนสิได้ยินพี่น้องเขาจะสิมาญาติค่ะ ขอสิว่าสุมจำมาเบิ่งค่ะ อยู่ในกระเป๋านะลูกพี่น้องเห็นบ่ โอ๊ย กำลังขึ้นเลยค่ะ เจ้าเบิ่งดูนะ นี่กับแม่น นะพี่น้อง ขอเคลียร์ไว้แล้ว นี่ค่ะกำลังขึ้นเลยค่ะ ตะมุตะมิเห็นป่ะค่ะนี่ เป็นเบิร์ดเลยค่ะ สิเจ้าเบิ้งเนาะเนาะ เห็นป่ะนี่เห็ดปวกข้างนั้นเลยค่ะ ผุนกำลังพ่นดินขึ้นก็มีค่ะ เจ้าเบิ้งดูงามเลยค่ะ นั่นเนาะ ตะปุอยู่ค่ะ โอ้แกงกล่องเร็วถึงเราบางอย่างเนาะ พี่น้องพาจะมาเบิ้งนั่นมาเบิ้งเลยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมองนึงค่ะ อุตปีอยู่ค่ะ คุณ จังว่าเบาดังบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะเบิ่งดู พุดอ่ะเฮ็ดปวกไหม กำลังขึ้นพะโยพะยงามเลยค่ะ ท่านนี้จะมีอีกค่ะพี่น้อง จะเบิ่งดูดอกใหญ่เลยค่ะ กำลังพ่นดินขึ้นค่ะพี่น้องนะ เห็นปะ กำลังพ่นดินขึ้น นะ อุตปีอยู่ค่ะพุดอ่ะ กำลังพ่นดินขึ้น ว่าจะเบิ่งหลายหมองหลายวันไปไหนพี่น้องมันเริ่มบานแล้วค่ะ นี่ นี่เริ่มบานแล้วมอง เสียงก็สิบ่อันนั้นปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังยังเศร้าอยู่ค่ะ ยังเศร้าอยู่ กับวันนี้ก็ฝนตกพร้อมค่ะ นี่ นี่ค่ะดูเห็ด ไปเจ้าเบิ่ง ซ่าๆไปก็นอกเนาะ นี่ค่ะ นี่ข่อยเห็นครับนี่ซะก่อนค่ะ มาเก็บบัดนี้พี่น้องมาเก็บบัดนี้ให้สิบเก้าเบิ่งซะก่อนเนาะ พี่น้องมาพร้อมกับตาหน่อยหอยโศกให้น้องอันไปตัดใบตองมาให้พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เก็บน้ำกันอู้ย พี่น้อง เพราะตั้งแต่อันนี้ เขามีอัน ผ้าเขาบริยูเลิกเด้อค่ะเด้อ ขอชิตัดเอาตัดเอาเด้อพี่น้องขอชิบแทงลง พื้นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหากเขาบริยูเลิกค่ะ เห็นว่าหากเขาบริยูเลิกเด้อค่ะ นี่ก็จะเป็นจาปัวข้างล่างเนาะเนาะ ตัดเอาตัดเอาเนาะเนาะ นี่ค่ะ อยู่ประมาณนี้ โอ้ย อยากรุดมือบักมืนพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ดอกข้างหน่อยก็มี นะโอ้ งามเลยค่ะพี่น้อง จะเบิ่งดู หากบ่ยาวเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอันนี้ค่ะขาเพิ่นจะบ่ยาวค่ะ นี่จังสิเอายาวก็ยาวออกแบบนี้ค่ะก็เลยตัดออกคือเก่าค่ะพี่น้อง เขาก็เลยตัดปัญหาว่า เขาสิตัดทั้งแรกนี่ เพราะมันเป็นเห็ดปวกจิกเนาะค่ะเนาะมันจะบ่คือเห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกอัน ใหญ่หันขาเพิ่นสิยาวคักอันนั้น นำลงไปแล้วยางเลิกเลยล่ะค่ะ นี่พี่น้อง เก็บอันนี้โอ้ย พูดอะเด็กขาเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ก็ลงไปฮอดพุ่นละ นี่ละก็ลงไปฮอดพุ่นลงไปฮอดอัน อันนั้นนะคะ เด็กว้าที่พี่น้องงามเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดู ปั่นหัวนม พี่น้องเอ้ย จูบพลูพลีอยู่ค่ะ นะ ปั่นน้ำเล็กหน่อยรถ มันกำลังสิขึ้นเลย กำลังสิขึ้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดินเนาะพี่น้องเนาะฝนตกเลย วันนี้ล้างมันนี่โอ้ ล้างกับบ่ยากแต่ว่าหูจักวิธีล้างกับล้างบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เสือที่เรานี่คือว่ามีอีกอยู่ นี่เดี๋ยวพี่น้องเราสิปรุง ขึ้นมา โอ้ยหลุดออกซ้ำแห้งระวังแห้งหลุดนี่ค่ะ ระวังมันหลุดได้เดี๋ยวนี้ หมูหมูนี่บ่ ได้หลายเติบเลยพี่น้องหมูเดียวก็ได้ หมูเดียวนะคะเพิ่นยาว เพิ่นยาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะออกยาวไปสินะ อืม โอ้ยเสียง ดังปึ๊ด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  ขายาว ปีนี้เห็ดปวกอันนี้ออกทุกพี่น้องเอ้ย ปีนี้เห็ดปวกจิก ออกเร็วอยู่ค่ะปีกายนี่ประมาณเดือน ที่คอยลงคลิปวิดีโอปีกายนี่เนาะประมาณพฤศจิกเอประมาณไอ้กรกฎาค่ะ ปีนี้มิถุนาเนาะ ปีนี้มิถุนากะ ก็มีเห็ดแล้วค่ะมีเห็ดปวกจิกให้เก็บแล้วค่ะ <coughs> ต้นมิถุนาพี่น้อง ต้นมิถุนาก็มีอันนั้นแล้วเนาะ ก็มีเห็ดปวกจิกให้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่ต้นบ่ได้แล้วว่าพี่น้องก็สิ มันวันเดียวใดจำบ่ได้ละขอยกับพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ด ก็เลยบ่ได้เบิ่งวันที่เดือนปี คอมเมนต์พี่น้องขอยก็บ่ได้ตอบ มีแต่ไปก็ไปพี่น้องช่วงนี้เห็ดออกค่ะพี่น้อง ทั้งเห็ดละโงกเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะ เห็ดละโงกเห็ดเผิ่งแน่ค่ะพี่น้องเขาเลยออกไปกับคำออกออกไปกับเศร้ากลับมากับคำนะคะพี่น้อง มากับตรงไงแรกก็นอนแต่ว่ากดรูปหัวใจพี่น้องอยู่เด้อค่ะ ก็สิย้อนกลับไปตอบอีกอยู่ค่ะตอบคำตอบคำคำถามอยู่เด้อค่ะเนาะ ตอบคอมเมนต์อยู่เด้อค่ะย้อนกลับไปตอบคอมเมนต์อยู่ มื้อน่ะไฟดับพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้ตอบคอมเมนต์ ไฟกระดับเขาจะสมไฟฟ้าเนาะเขาจะเอสายไฟฟ้าแรงสูงมา ก็เลยดับไฟดับ นี่พี่น้องมันนี่เขาไม่เห็นนั่นนี่ นั่นบ่เห็นนั่นนี่ ย่างมากเลยเห็นนี่ เออนี่ค่ะ จุ่มดูค่ะป้าดสิ บ่ธรรมดา นะจุ่มดูค่ะ บ่เห็นนะนี่หากสิเห็นนะคะ สีก็ยังอะไรอยู่นะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียดายจัง ดึง ดึงไม่อยากขึ้นเด้อค่ะขนาดอันนี้ก็ได้ นี่ค่ะ นี่ขนาดเกิดเลยพี่น้องเลย จะเบิ่งแล้วดอกว่าไงเลยคุณนะ คุณนะ งามเลยค่ะ งามเลย พี่น้อง กำลังสิขึ้นเลยค่ะเนี่ย ตึงตึงอีก คุณนะป้าดิ ไงนึงค่ะ เก็บเพลินเลยพี่น้องเอ้ย เด้อค่ะมาเก็บน้ำกัน มาดึงเหรียญอันขี้ดินน้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเฮ็ดปวกงามแต่ตะปูตะปี้อยู่ค่ะ ดอกใหญ่ขนาดเลย สนอเขาว่าคอย หาบ่เห็นนี่ค่ะงามเลยค่ะ หาอีกค่ะพี่น้อง งามเนาะ โอ้ย ไปเบิ่งดูนะ มามันนี่ค่ะบัดนี้ ป้าดที่งามอีหลี กูด่ะ ป้าดอกนี้ไง ตะปูอยู่ค่ะงามอีหลีเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง มันได้ปักหลายแล้วได้หลายแล้วได้ค่ะนี่ น่ะเบิ่งเด้อเด้อ นี่ดิ ของเขาก็ได้ยาวเลยพี่น้องหางเขาจะสั่นๆอยู่ประมาณนี้แหละค่ะเห็นปะ นี่หางเขาจะสั่น อันยาวๆนี่ก็หักเอาเมื่อกระตัดถิ่มคือเก่าค่ะพี่น้องเขาว่าปล่อยให้ปวกกินอยู่นี่ดีกว่าค่อยๆในความรู้สึกของข่อยเนาะ ปล่อยให้เป็นให้ปวกเป็นอาหารปวกอยู่นี่ดีกว่าก็ขอชื่อว่าเขาอยากตัดเอาแค่นี้ค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็เว้าในคอมเมนต์ไปกายเนาะ คือบอกเสียมมาจิ้มอ้าวเพิ่นว่า เอาเสียมมาจิ้มเอาได้หากได้อย่างมานำเพิ่นว่านะ เพราะว่าอัน เอาเมื่อก็ได้ตัดถิ่มไปซื้อนะ คิดดูสิพี่น้องพอดีเลยเนี่ย ตัดเอาซ้ำนี่พอดีเลยค่ะนี่ เอาซ้ำนี่พอดีเลยงามเลยค่ะ ป้าดดิ เนี่ยพี่น้อง นี่คำคำจิ้มเอาก็ซื้อประมาณนี้ค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ประสบหมานแต่เศร้าแท้มื้อนี้ไหม โศกมาแต่เศร้าเลย งามเลยค่ะ นี่ดิ งามเลย ปลาจะจุ่มนี่ไหม พี่น้องว่าจุ่มนี่ โอ้ยพี่น้องมันดีใจหลายค่ะพี่น้องได้เห็ดปวกไหมได้ปลากหลายนึงเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องรอหาแล้วบ่มีค่ะเดี๋ยวจะออกไปหน้าออกไปสวนก่อนเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกทุกคนเด้อค่ะ